สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่วันบางกอกครับ เดี๋ยวจะไป เที่ยว ด้วยบัส I will get bus randomly and I will go where I've never been to. ไหนบัสที่ไหนครับ บัสมีไปไหน เดี๋ยว ไม่มีเงินสด ต้องมีเงินสดใช่ไหม ถ้านำบัส ต้องมีเงินสดนะ ต้องไป ธนาคาร สแกนได้ไหมสแกนไม่ได้ RSCB แล้ว RSCB แล้ว โอเค ตอนนี้นำบัสได้ ไม่เห็นบัส โอเคที่นี่มี บัส stop มี bus stop อ๋อมาแล้วมาแล้ว มาแล้วไม่จริงๆไม่รู้ ไปไหน มาแล้วมาแล้ว40 47 ได้ได้ได้อ๋ออ๋อ ว้าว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  มีเกาอีไหม
ไปไหนนะคะ
ไม่รู้ภายใน รู้ไม่ได้ภายในรู้ไม่ได้ ตามไม่ได้ เท่าไหร่ครับ
8 บาทค่ะ
8 บาท อืม
คุณค่ะ
ขอบคุณครับ8 บาท โอเคผมจะโน โอ้ทุกคน ทุกคนโอ้ เสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จ เอายังไม่ ยังไม่ ดูไม่ได้ดูไม่ได้ข้างนอกดูไม่ได้ ไปไหนไปไหนไปไหน ไปไหนไปไหน ไม่รู้ โอนี้ที่ไหน ไม่รู้จริงๆไม่รู้ ตื่นเต้น กลัวนิดหน่อยแต่ตื่นเต้นมาก เขาว่าเขาเช้าและเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไหร่
ระวังประตูนะ
อะไรยินมา เขาให้เท่าไร จะให้มากกว่านั้น อยากจะขอมีใครให้มากกว่าฉัน แต่ผมใจ แค่เพชรบาท เพชรบาท คิดว่า ไป ไกลไกลไม่ได้ Only three people left. Oh my gosh. อันนี้ไปคลองเตยไหม น่ากลัวมาก
ไม่กลัวไม่มีอะไรลูก
อีกแล้ว ใช่ไหม ไม่รู้
เขาใช้กระเป๋า
ไม่เป็นไร ดูไม่ได้ คิดไม่ได้ ต้องหยุดคิด
จะไปไหนคะ
ที่ไหนก็ได้ครับ
จะไปเที่ยวใช่ไหม นั่งไปข้าวสารสิ
อันนี้
ไปแต่ว่าคนละฝั่ง
อันนี้เสร็จแล้ว
ใช่อันเนี้ยคือต้องไม่งั้นถ้าเกิดจะไปนั่งรถเที่ยวต่อไปต่อคันหน้ามันจะไปสนามหลวงได้
ตอนนี้ โอเค so
ค่ะ
finish หยุด finish โอเคขอบคุณครับ
Next bus stop ขอบคุณค่ะนั่งรถเที่ยวไปสนามหลวงตอนเย็นสวยค่ะ
ขอบคุณครับ YouTube ใช่ครับ อ๋อ มาแล้ว
ขึ้นคันเดี๋ยว
อันนี้ไปไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ ไม่เป็นไรครับ ไปเที่ยวเทนี่ ไม่อยากรู้ภายใน
เออนี่ขึ้นคันนี้ออกก่อน
อ่า อันนี้
ใช่ค่ะคันนี้ออกก่อน
อันนี้ไปลุมพินีใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไปลุมพินีเหมือนกัน
อ่า เที่ยวมาจากวันบางกอกใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ่า เมืองกันใช่ไหมครับ อันนี้
เหมือนกันเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยคือที่ต้นทาง
เมืองกัน ขอบคุณโอเคไม่เป็นไรขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ไม่มีอะไร อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร ที่นี่ หน้าเมือง หน้าเมือง คลองเตย ใช่ไหม ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่รู้ ถ้าผมเห็น ตัวอันนี้บัส47ก๋วยเตี๋ยว น่ากินมาก น่ากินน่ากิน น่ากิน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  ครับ ฮัลโหล ที่นี่ชื่ออะไรครับ
คลองเตย
อ่ะที่นี่คลองเตยอ๋อขอบคุณ
คลองเตยท่าเรือคลองเตย
อ๋อ ขอบคุณครับ โอ้มาอีกแล้ว อืม <laughs> คลองเตยมาอีกแล้วนะ ทุกคนบอกว่า มาที่นี่ไม่ได้ เมื่อก่อนมาที่นี่แล้วก็ถ่ายวิดีโอ ทุกคนบอกว่า มาที่นี่ไม่ได้ ผมต้องไปนะผมต้องออกนะ ผมไปไหนอ่ะ ผมไปไหน ผมจะเปลี่ยนบัส มีบัสเยอะแต่ไม่ออก อืม ถ้าผมเห็นบัส อีกแล้วผมจะนั่งนะผมจะนั่งบัส โอ้มาเร็ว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  มาเร็วมาเร็วมาเร็ว สี่ภายใน ไม่ได้โอเคมี AC นะอันนี้มี AC สบายมาก สบาย ไม่รู้ภายใน ตื่นเต้นมาก คิดว่าแพงกว่านะ เพราะว่ามี AC แต่ถ้าเป็น ไปไกลไกลไหม20 บาท20 บาท ใช่ไหมครับ
ค่ะ
20 บาทเท่าไหร่ครับ
ลงไหนคะ
ที่ไหนก็ได้ครับ
โอเคเที่ยว เมื่อวานเคสแบบนี้ ขอบคุณค่ะ
ไม่รู้ภายใน แต่บางคนใจ10 บาท15 บาท โอ้ Many people come. ขอบคุณครับ มาถึงแล้วไปไหน ที่นี่ ที่นี่ที่ไหนที่ไหน โอ้ เป็นสถานีมีสถานี หัวลำโพง จากคลองเตยถึง หัวลำโพง Use bus ไม่รู้ไปไหน แต่มาถึง สถานี มีรถเยอะมีคน ไม่อันตราย ดีดี หัวลำโพงมีอะไรบ้าง หัวลำโพง หัวลำโพง คิว คิวมากคิวมาก มีอะไรบ้าง ส้มตำ อันนี้เย็นตาโฟ
ค่ะ
เย็นตาโฟ
ค่ะ เย็นโฟเส้นอะไร
อะไรนะครับ
ก็มีโฟเหรอ
อ่า อันนี้
ครับผม
ได้ไหมครับ
ไม่มีมีแต่หนอห้างกล้วย
จะกินเย็นตาโฟ โอ้น่ากินมาก อร่อยมาก อร่อยมาก
อ้าวของเชียงซ่าค่ะ